สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจครูสิตานะคะจากผู้หญิงติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทมารวยมารอดเพราะว่าเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะตอนนี้เราอยู่ร้านทองห้างเพชรทองเยาวราชมงคลนิรมิตนะคะอยู่ตรงหน้านิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยครูขายอยู่บนออนไลน์เนาะนะคะหน้าร้านเปิดไหมก็เปิดเฉพาะเวลาลูกค้าออเดอร์เท่านั้นนะคะจะไม่ได้เปิดแบบทุกวันเพราะว่าเราขายออนไลน์ขายดีกว่านะคะแล้วก็หน้าร้านเนี่ยเราเราเปิดให้ลูกค้ารู้เฉยๆว่าเรามีหน้าร้านจริงๆนะคะเป็นธุรกิจที่ตั้งใจเปิดให้กับครอบครัวนะแต่ว่าผลสุดท้ายเราก็ช่วยกันดูแลกันนี่แหละนะ <laughs> แล้วก็เปิดให้กับครอบครัว TSW Intergrowth ด้วยนะคะวันนี้มีคนถามหลายคนมากๆเลยว่าเอ๊ะครูขาถ้าวันนี้หนูจนอยู่แล้วหนูจะสามารถที่จะเป็นเจ้าของร้านทองได้ใช่หรือเปล่าคะบอกว่าครูบอกเลยว่าก่อนที่คุณจะอยากเป็นเจ้าของร้านทองแน่นอนเราเข้าใจว่าไงเจ้าของร้านทองดูรวยใช่ไหม
ใช่ต้องมีเงิน
เออต้องมีเงินแล้วก็เขาต้องมีเงินก็ต้องรวยแน่ๆใช่เจ้าของร้านทองต้องมีระดับหนึ่งเลยอย่างน้อยต้องมีแปดหลักนะในการเปิดร้านทองนะคะก็ สิบล้านยี่สิบล้านสิบล้านนี่ทองบางมากนะคะสิบล้านยี่สิบล้านขั้นต่ำที่คุณจะต้องมีในการเปิดร้านทองแต่ว่าครูขาแล้วหนูจะทำยังไงอะถ้าเกิดหนูอยากเป็นเจ้าของร้านทองแต่ว่าตอนนี้หนูยังจนอยู่เลยคุณมาฟังก่อนว่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างในการเป็นเจ้าของร้านทองและเฮ้ยการที่เราจนอยู่แล้วเรามีความฝันว่าเราจะเป็นเจ้าของร้านทองแล้วคุณเชื่อไหมว่าอีกไม่นานคุณจะได้เป็นครูเป็นคนหนึ่งที่ครูอยู่จังหวัดนครสวรรค์นั้นนะคะแล้วก็บ้านเราเป็นคนจีนเยอะเนาะตรุษจีนนครสวรรค์ดังอยู่แล้วนะคะเป็นคนนครสวรรค์มาสิบแปดปีนะเป็นคนสมุทรปราการมาสิบเก้าปีอ่ะยี่สิบปีได้ยี่สิบปีได้เป็นคนสมุทรปราการยี่สิบปีครูบอกเราแบบนี้ว่าคุณจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็นเจ้าของร้านทองอ่ะเจ้าของร้านทองโดยส่วนใหญ่นะคะได้รายได้จากกำเนิด ไม่ใช่ราคาทองที่ขึ้นลงยกเว้นเขาสต็อกตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายซึ่งใช้เวลาในการถามว่าทองมันขึ้นไหมมันขึ้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นแบบโอ้โหจากแบบซื้อมาร้อยหนึ่งปีที่แล้วปีนี้ขึ้นมาสามหมื่นมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นคุณเข้าใจป่ะมันก็จะขึ้นตาม step ของมันมาเรื่อยๆนะคะดังนั้นถ้าเกิดเราเปิดร้านทองใหม่ราคาทองเราอิงนะปัจจุบันเนี่ยหรือราคาเราอิงตามราคาทองของราคาประเทศไทยเนี่ยเราก็จะไม่ได้กำไรในส่วนของตัวตัวค่าเนื้อทองอยู่แล้วแต่เราจะได้กำไรในส่วนของค่าแรงหรือว่าค่ากำเนิดนั่นเองดังนั้นเจ้าของร้านทองโดยส่วนใหญ่เขาจะทำกำไรจากกำเนิดกันนะคะซึ่งสมมตินะฮะลงทุนเนี่ยหนึ่งบาทสมมติตอนนี้บาทละสามหมื่นใช่ไหมคะบาทละสามหมื่นค่ากำเนิดพันกว่าบาท สองพันกว่าบาทขึ้นอยู่กับลายนะคะพันกว่าบาทเนี่ยคุณลงทุนไปสามหมื่นนะแต่คุณได้กำไรพันกว่าบาทกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เดี๋ยวคุณให้นะ
ได้กำไรพันกว่าบาทก็กำไรแค่แค่ สามเปอร์เซ็นต์
สามหมื่น
สามหมื่นก็ได้ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยเก้าพันไม่ใช่สามเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ สามสามเปอร์เซ็นต์ถูก
สามหมื่นคูณสามเปอร์เซ็นต์ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ หักค่าลูกน้องยังหักค่าเช่ายัง เนี่ย คือค่าที่เจ้าของร้านทองได้แปลว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านทองเนี่ยจะได้กำไรอยู่ประมาณหนึ่ง ถึงสามเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยยังไม่หักค่าลูกน้องยังไม่หักค่าใช้จ่ายรายเดือนยังไม่หักค่าภาษียังไม่หักค่า everything jingle bell อันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าเดี๋ยวคุณค่อยคิดว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านทองแบบไหนที่คุณจะได้กำไรมากกว่ากันสองค่ะเจ้าของร้านทองจะได้กำไรในส่วนของคนที่ซื้อทอง ขายทองเพราะว่ามันจะมีการหักค่าความเสื่อมของทองเนาะโดยที่เราจะคิดแต่ราคาเนื้อทองเราไม่ได้คิดราคาที่เขาซื้อค่าแรงไปอันนี้ไม่ได้คิดและทองเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าน้ำหนักทองมันจะหายไปเนี่ยเราจะได้กำไรส่วนต่างซื้อทองเก่าเขาซื้อทองใหม่เราไปเราได้เรารับซื้อทองเก่าเข้ามาในราคาถูกกว่าแล้วเขาเพิ่มเงินนิดหน่อยเราก็จะได้กำไรส่วนต่างนิดหน่อยตรงนี้นะคะนี่คือเป็นส่วนของรายได้ของเจ้าของร้านทองรับซื้อทองเก่าจำนำทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้กำไรจากการต่อดอกมาจำนำทองอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะก็รายได้ประมาณนี้ค่ะอ่ะ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันอ่ะ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่หักค่าแรงค่าลูกน้องเช่นเดียวกันนะคะรายได้ส่วนที่สามนะคะของเจ้าของร้านทองโดยส่วนใหญ่นะคะคือรายได้จากการที่มีตัวแทนหรือคนที่เขามาออมทองหรือคนที่เขาบอกต่ออันนี้ก็เป็นรายได้ ส่วนหนึ่งซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมีคนที่สร้างรายได้จากการที่มาช่วยออมทอง เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะในยุคปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ก็เก็บทองไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ยุคใดๆก็แล้วแต่แต่แนะนำว่าต้องเอาเงินเหลือนะมาเก็บทองนะคะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะได้รายได้จากการเป็นเจ้าของร้านทองโดยที่ไม่ต้องลงทุนสิบล้านยี่สิบล้านเดี๋ยวค่อยฟัง ดังนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือคุณจะเป็นเจ้าของร้านทอง แบบไหนล่ะเปิดหน้าร้านลงทุนก่อนเอ่อรับกำไร หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รับกำไรจากการซื้อทองขายทองแต่อันเนี้ยมีความเสี่ยงสูงนะอย่างนิคมบางปูเนี่ยมีคนที่เคยเปิดร้านทองเนี่ยเราไป survey มาเขาบอกว่าเนี่ยเจอทองปลอมบ่อยมากหมายถึงว่าคนที่เอาเข้ามาจำนำอะค่ะครูก็เลยไม่ค่อยได้รับจำนำทองเก่านะคะส่วนใหญ่จะรับจากคนที่ซื้อกับเราแล้วก็มีใบเสร็จกับเราเท่านั้นนะคะเห็นไหมเพราะว่าเราเพิ่งเป็นมือใหม่เพิ่งเปิดเข้าตลาดร้านทองดังนั้นเราเสี่ยงนะคะเราเสี่ยงแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องชื่อลือนามนะคะนิคมบางปูเขาก็มีกันในเนี้ยจะมีในซอยที่ครูเปิดเนี่ยก็จะมีร้านทองอยู่ประมาณสิบสามล้านนะสิบสามล้านก็เจอเจอทองปลอมกันค่อนข้างเยอะก็คือลูกค้ามาจำนำเนี่ยกลายเป็นทองปลอมที่หลังเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของนี่ร้องไห้น้ำตาตกเลยเพราะว่ากำไรเขาน้อยนะคะกำไรร้านทองถือว่าน้อยมากค่าใช้จ่ายรายเดือนล่ะคะครูขาที่เราต้องมีในต่อเดือนขั้นต่ำค่าใช้จ่ายร้านทองต่อเดือนนะคะถ้าไม่มีไม่มีก็ประมาณห้าหมื่นนะถึงหลายแสนขึ้นอยู่กับว่าเปิดเปิดหลายคูหาไหมนะคะเปิดหลายคูหาไหมถ้าเจ้าของร้านทองอยากจะอยู่ได้ในยุคปัจจุบันนี้จำเป็นจะต้องมีตัวแทนมีคนช่วยขายมีคนเอารูปไปโพสต์เพื่อเพราะว่าตอนนี้เจ้าของร้านทองเฉพาะในนิคมบางปูเนี่ยเอาแค่สิบสามล้านเนี่ย คุณว่ามีลูกค้าครูเคยมานั่งเปิดร้านในช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมานั่งเปิดร้านเฝ้าร้านคุณเชื่อไหมว่ามีคนเดินเข้าหน้าร้านเนี่ยประมาณ ไม่ถึงยี่สิบคนต่อวัน นิคมบางปูมีคนเข้าออกเป็นแสนคนต่อวันนะ แต่มีคนเข้าร้าน สิบถึงยี่สิบ คนต่อวัน อะไรเกิดขึ้นคะในโลกยุคปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปคนไม่ได้อยากได้อะไรแล้วต้องมาดูที่ร้านอย่างเดียวแล้วในโลกยุคปัจจุบันเออคนเห็นในรูปสวยก็ซื้ออย่างเงี้ยฮะดังนั้นเจ้าของร้านทองตอนนี้ก็ควรจะมีการปรับตัวในส่วนของการที่แบ่งกำไรถึงแม้เราจะได้ค่ากำเนิดเนี่ยโอ้ปกติอาจจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราจำเป็นจะต้องให้จ่ายออกไปให้กับคนที่เขาช่วยขายเพื่อให้เราเนี่ยสร้างสร้างหน้าร้านออนไลน์ได้เยอะมากยิ่งขึ้นสร้างร้านทองออนไลน์มากขึ้นเพื่อเอาบางทีนะครูต้องบอกเราตรงๆอันนี้แบบไม่โกหกเลย ครูนะคะได้รายได้จากออนไลน์มาโปะหน้าร้านนะ รายได้ของหน้าร้านไม่พอโปะ ค่าเช่าที่นะ อันนี้พูดจริงๆแต่รายได้ออนไลน์ครูอะรายได้จากการขายทองออนไลน์อะเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของร้านทองได้ เจ๋งไหมฮะ อ่านี่คือการมีหน้าร้านออนไลน์ดังนั้นเฮ้ยครูบอกเราก่อนว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมที่จะมีเงินสิบล้านยี่สิบล้านคุณยังไม่พร้อมที่จะโหฉันต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนขั้นต่ำถ้าเป็นร้านทองเล็กๆห้าหมื่นต้องมี ห้าหมื่นหกหมื่นต้องมี ค่าภาษียังไม่รวมนะค่าแอร์ค่าน้ำค่าไฟไม่รวมค่าตกแต่งนะฮะ ต่างๆไม่รวมค่าความเสื่อมต่างๆที่เกิดขึ้นอ่ะค่าลูกน้องแล้วแต่คุณจ้างกี่คนจ้างสามคนก็ห้าหมื่นแล้ว ขั้นต่ำไม่รวมค่าคอมมิชชั่นลูกน้องไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ไม่รวมค่าความเสื่อมต่างๆไม่รวมค่าความเสี่ยงที่ของหายด้วย โอเคไหมฮะดังนั้นวันนี้คุณรับได้ไหมว่าการเป็นเจ้าของร้านทองที่คุณจะต้องลงทุนแบบนี้คุณได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณ happy ไหมถ้าคุณไม่ happy แล้วเรามีวิธีไหนไหมคะครูที่เราจะสามารถเป็นเจ้าของร้านทองได้วันนี้มีวิธีค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่สร้างรายได้บนโลกออนไลน์เยอะครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของร้านทองเจ้าของร้านทองนี่มันเป็นความเขาเรียกว่ามันเป็นมันมันเป็นอีกหนึ่งความฝันของครูแต่ไม่ได้คิดว่าจะสร้างรายได้จากความฝันมาก ขนาดปัจจุบันนี้นะคะแต่พอเราเนี่ยมา ต้องบอกว่าพอเปิดร้านทองที่มีหน้าร้านและเราเปิดคู่กับออนไลน์ไปด้วยปรากฏว่ารายได้ร้านทองออนไลน์มีรายได้เยอะมาก มากๆนะฮะมีรายได้จากแบบ ร้านทองเยอะมากปิ๊กปิ๊กหยิบเส้นนี้ให้แม่หน่อย ปิ๊กจ๋า อ่ะเรามีรายได้นะคะจาก ร้านทองออนไลน์ค่อนข้างเยอะมาก มีคนเอารูปเราโพสต์มีคนที่ปลดหนี้นะคะจากการมาช่วยครูขายทองนะบางคน แปดหมื่น บางคนเป็นแสน นะคะจากการที่เอาทองเนี่ยไปขายเหมือนเขาเป็นเจ้าของร้านทองวันนี้ครูมา การที่เราได้รายได้แบบเจ้าของร้านทองแต่เราไม่ต้องเสี่ยงไม่คือได้กำไรเต็มๆหรือคุณชอบเอามาจ่ายค่าคนอื่นก่อนคุณอยากรับเต็มหรือคุณอยากจ่ายคนอื่นก่อนคะ
โอเค
ถ้ารับเต็มตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะในโลกยุคปัจจุบันนี้ครูจากสถิติของครูครูไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นแบบครูหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงร้านในห้างเลยนะเงียบแน่นอนนะคะครูได้รายได้ของครูเทียบกับร้านทองออนไลน์ของครูนะคะร้านทองออนไลน์คือเราก็ถ่ายรูปเนี่ยเหมือนพี่วิกกำลังถ่ายรูปอยู่เราถ่ายรูปแล้วเราก็โพสต์ในวิดีโอในกลุ่มในเฟซใน TikTok ของเราปรากฏว่าคนของเราตัวแทนของเรานับหมื่นคนเอาไปโพสต์เราก็มีคนมาสั่งซื้อกับเราจะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อย่างนี้ที่ครูใส่เป็นทอง เก้าสิบเก้า นะคะหรือจะเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า เส้นนี้ หรือเส้นที่ข้อมือนี้ เก้าสิบหกจุดห้า ทั้งหมดเลยเป็นทองมงคลอย่างเงี้ยฮะ Infinity อย่างเงี้ย เขาซื้อไปเนี่ยเราแบ่งกำเนิดอะกำไรค่ากำเนิดให้ให้กับคนที่ช่วยและรับเต็มเลยเขาเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยกำไรฉันได้สามร้อยบาทแต่มันเป็นสามร้อยบาทที่คุณไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายแต่เจ้าของร้านทองเนี่ยเขาจ่ายคุณไปเนี่ย เขาได้เหมือนมากกว่าคุณนะแต่เขาเอามาจ่ายค่าอะไรบ้างค่าภาษี ค่าระบบค่าลูกน้องค่าเช่าร้านถูกไหมเพราะเราต้องเปิดร้านร้านหน้าร้านจริงๆนี่นะคะนี่เราคือเราปิดประตูอยู่นะ อ่าพี่ปิ๊กเปิดประตูให้เห็นนิดนึง เปิดประตูให้เห็นนิดนึงว่าข้างนอกเป็นเป็นนิคมบางปูนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเผื่อใครไลฟ์สดอยู่จะได้ทราบ เผื่อใครดูอยู่นะเดี๋ยวเราเปิดเปิดหน้าร้านให้ดูนะหน้าร้านเราอยู่นิคมบางปูค่ะนะคะจังหวัดสมุทรปราการนะคะนี่ เราเปิดมาอย่างที่บอกค่ะว่าเราทดลองเปิดมาแล้ว เราเปิดสองเดือนแล้วน้องชายมาอยู่อีกประมาณประมาณครึ่งปีรายได้ของร้านทองออนไลน์ออนไลน์แซงกว่าเป็นเป็นร้อยเท่าตัว เทียบกับเทียบกับหน้าร้านนะหน้าร้านนี่บางวันไม่เปิดบิลเลยแต่ออนไลน์ออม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 กันซื้อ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 ออมออมออมซื้อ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 แต่หน้าร้านอะ ขายไม่ได้ เห็นไหมคะนี่นี่ข้างนอกนะ อันนี้คือข้างนอกนั่นคือถนนนะฮะ เห็นไหมรถวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้อันนี้คือหน้านิคมบางปูค่ะคุณจะเห็นป้ายอยู่แต่ว่าร้านไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าเราเน้นออนไลน์อย่างที่บอกค่ะแล้วก็ครูก็เปิดเฉพาะว่าลูกค้าออมทองครบเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอามาให้ลูกค้า นะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการขอบคุณค่ะพี่ปิ๊ก ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเป็นเจ้าของร้านทองแต่คุณไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงในเรื่องของการซื้อทองมาสมมติคุณซื้อทองตอนนี้สามหมื่น สมมติสามหมื่นนะฮะปรากฏว่าอีกห้าเดือนฮะทองแม่งลงเหลือสองหมื่นห้าเป็นไงฮะคุณภัก น้ำตาลวงรินข้าวปลาไม่อยากจะกินเลยนะ
น็อกเลย
เออน็อกเลยอ่ะคุณซื้อลงทุนคุณเปิดร้านทองคุณซื้ออ่ะขั้นต่ำร้อยบาทแต่บางๆร้อยบาทคุณขาดทุนบาทละห้าพันกี่บาทละคุณหน่อย
ห้าหมื่นห้าแสน
ห้าแสนบาท เป็นไงฮะ ถ้าคุณไม่พร้อมจะเสี่ยงนะคุณเอาแบบกำไรเต็มๆดีกว่า ได้น้อยแต่ชัวร์ จริงเพราะว่าเจ้าของร้านทองเขาไม่ได้ได้เยอะคุณอย่าคิดว่าเขาขายทองแล้วแล้วเขาได้กำไรเยอะ อย่างที่บอกค่ะเขาลงทุนสามหมื่นเขาได้กำไรทองเนี่ยเส้นละสามเปอร์เซ็นต์เขาแบ่งให้คุณไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์สมมติเส้นละสามร้อย แต่ของเขาเนี่ยต้องมาจ่ายทั้งหมดเลยนะในค่าที่เขาลงทุนสต็อกทองอีกอะแต่คุณไม่ได้เป็นคนสต็อกไง get ป่ะให้เขาไปเถอะเขาได้แค่นั้นแหละ เออวิธีการง่ายที่สุดเลยนะคะคือการที่คุณสมัครนะคะเป็นตัวแทนกับเราอย่างของครูนะคะของครูตอนนี้ค่ะครูเปิดระบบออมทองเปิดระบบสมัครตัวแทนจำหน่ายให้มาเป็นเจ้าของร้านทองร่วมกันโดยให้คุณได้รับค่ากำเนิดแบบเจ้าของร้านทองค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะอยากจะเป็นเจ้าของร้านทองร่วมกันกับเราครูถามเราหน่อยค่ะว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อทอง สามพันเก้าร้อย บาทคุณได้เป็นเจ้าของร้านทองร่วมกันกับเราได้ค่ากำเนิดทุกเส้นเลยที่ไม่ว่าใครจะซื้อจากลิงก์ของคุณทั้งหมดอะเขาซื้อรายไหนก็แล้วแต่เขาไปกดซื้อเองก็แล้วแต่คุณได้ค่ากำเนิดทุกเส้นเลยชอบไหมฮะ ชอบไหมฮะ
ชอบ
ชอบชอบอ่ะเดี๋ยวขอดูทองหน่อยค่ะพี่ปิ๊กนะคะตัวนี้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทองหนึ่งกรัมนะคะเนี่ยแหวนทองแบบนี้เลยเกลี้ยงๆสวยๆเลยทองหนึ่งกรัมราคา สามพันเก้าร้อย บาท คุณได้เป็นเจ้าของร้านทองด้วย คุณได้ซื้อระบบการออมทองคุณได้สามารถที่เอาไปโพสต์ในโซเชียลคุณเปิดรับตัวแทนได้ทุกสิ่งเลย สร้างรายได้แบบเจ้าของร้านทองได้คุณชอบไหมฮะ ถ้าคุณชอบสั่งซื้อวงนี้เปิดบินเป็นตัวแทนร้านทองเป็นเจ้าของร้านทองร่วมกันกับเราไม่ได้เปิดบินเป็นตัวแทนอย่างเดียวนะได้เป็นเจ้าของร้านทองเลยคุณเอาทองไปขายในระบบในระบบมีรูปหรือที่เพจห้างเพชรทองเยาวราชมงคลเนรมิตได้นะคะคุณเอารูปไปโพสต์และคุณไปรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแล้วในเวลาคุณสมัครเรียบร้อย